สวัสดีครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการสินเล่าข่าวกันอีกครั้งแล้วนะครับวันนี้วันศุกร์ที่ สิบสี่ เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เรามีข่าวมากมายหลายข่าวนำมาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังกันเช่นเคยและเมื่อวานทีมปีศาจแดงทีมไก่เดือยทองและทีมเซลซีต่างก็พากันเอาชนะคู่แข่งผ่านเข้ารอบ แปด ทีมได้ทั้งหมดซึ่งเพื่อนๆสามารถดูผลบอลยุโรปทั้งสองถ้วยได้จากทางหน้าจอได้เลยครับนอกจากนี้เราก็ยังมีผลประกบคู่ยูโรปาลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายมาฝากให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกด้วยซึ่งเพื่อนๆสามารถดูได้จากทางหน้าจอได้อีกเช่นกันนะครับเมื่อเพื่อนๆดูผลกันเสร็จแล้วผมก็อยากจะขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับตอนนี้เราไปฟังข่าวสารฟุตบอลกันเลยดีกว่า วันนี้เรามาเริ่มข่าวนอกพรีเมียร์ลีกกันก่อนเรามาเริ่มที่ข่าวบาเยิร์นมิวนิกกันหลังจากที่ยืดเยื้อกันมานานในที่สุดก็เป็นทางการจนได้เสียทีสโมสรบาเยิร์นมิวนิกสามารถบรรลุข้อตกลงในการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับโจชัวคิมมิชนักเตะกองกลางทีมชาติเยอรมันอายุ สามสิบ ปีของทีมเสือใต้ได้อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนักเตะได้ตกลงเซ็นสัญญาอยู่กับทีมเสือใต้จนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมบาร์เซโลนาสโมสรบาร์เซโลนาสามารถบรรลุข้อตกลงในการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับอินิโก มาร์ติเนสนักเตะกองหลังชาวสเปนอายุ สามสิบสาม ปีของทีมบาร์ซ่าได้อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนักเตะได้ตกลงเซ็นสัญญาอยู่กับทีมบาร์เซโลนาจนถึงปี สองพันยี่สิบหก ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมเรอัลมาดริดคาร์โล อันเชลอตติเฮดโค้ชของทีมเรอัลมาดริดได้ออกมายืนยันว่าแฟลองเมนดี้นักเตะแบ็กซ้ายทีมชาติฝรั่งเศสอายุ ยี่สิบเก้า ปีของทีมชุดขาวเขาได้รับอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อแฮมสตริงเขาได้รับอาการบาดเจ็บในนัดที่บุกไปแพ้ทีมแอตเลติโกมาดริดหนึ่งประตูต่อศูนย์ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดที่สองเมื่อวานที่ผ่านมานักเตะจะต้องเข้ารับการตรวจร่างกายอย่างละเอียดอีกครั้งในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้แต่มีการคาดการณ์กันว่านักเตะจะต้องพักรักษาตัวนานประมาณ สาม สัปดาห์ด้วยกัน ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมนิวคาสเซิลลุคเอ็ดเวิร์ดผู้สื่อข่าวสายนิวคาสเซิลของสื่อเทเลกราฟเขาได้เคยรายงานว่าผู้บริหารทีมนิวคาสเซิลในอังกฤษได้มีการส่งแผนงานขยายสนามสองชุดให้กับผู้บริหารทีมในประเทศซาอุดีอาระเบียได้พิจารณาแผนงานชุดแรกจะเป็นการรีโนเวทสนามเก่าให้มีความจุเพิ่มขึ้นประมาณ หกหมื่นแปดพัน ถึง หกหมื่นเก้าพัน ที่นั่งซึ่งน่าจะใช้งบประมาณสูงถึง แปดร้อย ล้านปอนด์เลยทีเดียวส่วนแผนงานที่สองคือการสร้างสนามใหม่โดยใช้พื้นที่ใกล้เคียงสนามเก่าล่าสุดลุคเอ็ดเวิร์ดก็ได้มีการรายงานข่าวโครงการใหม่ของทีมนิวคาสเซิลโดยใช้ชื่อว่า Project สองพั สามสิบ Project สองพันสามสิบ นี้จะเป็นการวางเป้าหมายที่จะต้องทำภายใน ห้า ปีข้างหน้า เป้าหมายหลักๆที่จะทำมีอยู่ด้วยกัน สอง ข้อ เป้าหมายข้อแรกคือจะต้องได้สนามใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างสนามใหม่ หรือจะเป็นการรีโนเวทสนามเดิม เป้าหมายที่ สอง คือ การยกระดับทีมนิวคาสเซิลทีมชาย ให้ขึ้นไปเทียบเท่าทีมในบิ๊กซิก ส่วนฟุตบอลทีมหญิงนั้น ก็ต้องยกระดับเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในลีก ดับเบิลยู เอส แอล ให้ได้ โดยในรายงานข่าวได้มีการขยายความเพิ่มเติมว่า ตั้งแต่ซาอุดีอาระเบียได้เข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรนิวคาสเซิล ผู้บริหารใหม่ของทีมเห็นว่า ปัญหาใหญ่ของทีมอยู่ที่กฎการเงิน พี เอส อาร์ เพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่ผ่านมา ทางผู้บริหารจึงมุ่งเน้นที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ และในตอนนี้ปัญหาเหล่านี้ได้ถูกแก้ไปหมดแล้ว ดังนั้นตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ ทีมนิวคาสเซิลพร้อมที่จะทุ่มเงิน ซื้อนักเตะฝีเท้าดีๆเข้ามาเสริมทัพ ภายใต้การคุมทีมของเอ็ดดี้ฮาวผู้จัดการทีมคนปัจจุบัน เพื่อยกระดับทีมนิวคาสเซิลให้ขึ้นมาสู่ระดับบิ๊กซิกตามเป้าหมายที่วางไว้ให้ได้ ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีม chelsea เมื่อเช้านี้ทีม chelsea ได้ทำการปฏิบัติการไฮแจ็คฉกนักเตะที่ทีมปีศาจแดงสนใจ และกำลังมีการติดต่อกันอยู่ด้วย ฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่า สโมสร chelsea สามารถบรรลุข้อตกลงกับทีมสปอร์ติ้งลิสบอนเพื่อขอซื้อตัว จีโอวานี่ เควนด้านักเตะวิงแบ็กฝั่งขวาทีมชาติโปรตุเกสชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ชาวกินีอายุ สิบเจ็ด ปีของทีมสปอร์ติ้งลิสบอน ไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดในสัญญา มีข้อมูลเปิดเผยแค่ว่า นักเตะจะย้ายเข้ามาร่วมทีม chelsea อย่างเป็นทางการในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบหก และนักเตะได้ผ่านการตรวจร่างกาย จากทีมแพทย์ทีม chelsea ที่อยู่ในประเทศโปรตุเกสเรียบร้อยแล้วด้วย เป็นยังไงบ้างครับ กับข่าวที่ทางช่องของเรา ได้นำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อยากจะขอให้เพื่อนๆ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ